ยิ้มหน่อยว่า <laughs> น่ารักจังเลยลูกสาว อืม อืม ไอ้ว่ามือออกลูกอ่าอย่างนี้แหละลูก ทะเล
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ไหมคะ โอเคไหม เหมือนจับเขา เอายังไหมลงไหม อุ้ย อุ้ย ยังไม่ได้เอาลงเลยลูกแค่ปล่อยมือ
เอาไม่ชอบลงเหรอ
บอกแล้วถามว่าจะวิ่งไล่จับพี่ไอวาไหมเขาบอกไม่เอา เอาไหมคะ แปะอุ้ย แปะได้แปะเลย
ไอวา ไอวาชอบทะเลนะ
อัญญาวิ่งดิอัญญาอัญญาไม่ยอมวิ่งแปะแปะแปะ มาหามนุษย์มาหามนุษย์ ก่อนดิไปถามพ่อพ่อก่อนว่าขี่ม้าไหม ขี่ม้าไหม
ครับ ขี่ม้าไหมครับพูดเพราะๆด้วย ขี่ อ่ะพิธีมาแล้วพิธีมาแล้ว
อะไรอะไรอะไร อะไรหล่นลูก
ขี่ม้าไหม
อัศวินขี่ม้าขาวพวกเธอ ว้าว
ว้าวพี่จับตรงไหนจับตรงไหนพี่ให้จับตรงไหน
ตัวนี้ตัวใหญ่
นี่สอนเขาจับ สอนเขาจับหน่อยค่ะ ให้เขาจับตรงไหน
อัญญากับ
น้องจับตรงไหน
กับป้าอ้อมกับอาโบสกับอาอ้อมดิเนาะป้าอ้อมเฉยเลย นี่ อันเนี้ยพ่อกับแม่ของเขา
ขออีกคนได้ไหม ไม่ไม่ได้นะ
มาค่ะผิงใช่ค่ะ
ระวังม้าฉี่ใส่
โอ้อลิซ่าสองพันสี่ร้อยดวงเธออลิซ่าให้เธอแบบ เออ thank you อลิซ่า โว้วโว้วโว้วไอวาอยากไปอ่ะ
โอ้อยากไปโอ้อยากไป โอ้อยากไปเหรอลูก
ไม่หรอกไม่หรอกเขาคงทำ
แรงมากเลยเหรอ
บ๊ายบาย ไอวาเธอ ไอวาเธอสุดยอดมาก
บอกเขาเหรอว่าช้าๆเหรอ
เอาอะไร
ไอวาจะลงฉันว่าแล้ว มาขี้มาขี้
เราว่ามันเหนื่อยแล้ว
มาขี้
ใกล้มากใกล้มาก
อัญญาพี่นุชพี่นุชเอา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 ให้อัญญาดิ ไปกับพ่อพ่อดีไหม
พี่ลองไหม
ลองนะครับ
น้องพี่เอาอีกไหมคะ
ดูชอบ
you try ไหม you try ไหม อ่ะอาโบสแล้วกัน อุ้ย
อัญญาอยากจะเอาตัวนี้
อุ้ยอัญญา
อ่าหาโค้ดเหรอ
นิดเดียวก็ได้นิดนึงเดิน
อัญญา เฮ้ยระวังนะ
พ่อพ่ออยู่ก่อน
เด็กใครจะนั่งก็คือต้องพานั่งอะค่ะ ถ้าแบบใครกลัวก็คือไม่ได้นั่งเนาะ